สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ หลายคนนะครับอาจจะเคยได้สั่งซื้อเครื่องตัดหญ้าแบบไร้สายขนาดเล็ก อาจจะเป็นแบบ สิบสอง โวลต์หรือว่า ยี่สิบ โวลต์มาใช้งาน อย่างตัวนี้นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ Promate ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ตัวแล้วก็ประมาณไม่ถึงพันบาทนะครับ เก้าร้อย กว่าบาท ซึ่งใบตัดของเขานะครับก็จะมีแบบใบเหล็กแล้วก็ใบพลาสติกนะครับ ความยาวใบก็ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ ทีนี้บางคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนมาใช้แบบสายเอ็นตัดหญ้าบ้างนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่มีจานเอ็นมาให้นะครับ หรือว่าไม่อยากจะทำจานเอ็นเองนะครับ แล้วก็เมื่อใส่สายเอ็นแล้วเนี่ยมันอาจจะมาติดที่ตัวกาดป้องกันสะเก็ดได้ ทีนี้เราจะใส่ สายเอ็นตัดหญ้ากันยังไงนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้จานเอ็นนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา ใช้ เอ็นตัดหญ้ากับเครื่องตัดหญ้าแบบไร้สายตัวนี้กันนะครับ เราจะใส่แบบบ้านๆง่ายๆเลยครับผม เบื้องต้นนะครับ เราจะต้องมาถอดใบตัดออกก่อนนะครับ ผมจะใช้ ประแจเบอร์แปดนะครับ ขันน็อตที่ล็อกใบออก ดึงใบออกแล้วนะครับ ก็ดึงฝาครอบหัวมอเตอร์ออก ต่อไปเราก็จะมาเอากาดกันสะเก็ดออกนะครับ เราจะต้องใช้ ประแจหกเหลี่ยมมาขันที่ ล็อกไว้ตรงหัวเครื่องตรงนี้ ได้แล้วนะครับ ก็ขยับให้เข้าล็อกนะครับ แล้วก็ดึงออก ต่อไปนะครับก็จะมาตัดสายเอ็นตัดหญ้านะครับ ความยาวก็สักเจ็ดนิ้วก็พอนะครับ เราตัดมาสองเส้น ได้แล้วทีนี้ครับ เราก็จะมามัดสายเนี่ยให้ติดกันโดยประกบปลายสองเส้นเข้ามาทับกันนะครับ ประมาณสองนิ้ว แล้วผมก็จะใช้ยางวงนะครับมามัดเอาไว้ทั้งสองด้าน ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเอาไปติดที่หัวมอเตอร์กัน ให้เราใส่หัวครอบมอเตอร์เข้าไปนะครับ ให้เข้าล็อกแล้วก็อ้าตรงช่องช่วงกลางของเอ็นตัดหญ้านะครับ ผมออกแล้วก็ ใส่ครอบเข้าไปที่น็อตเลยกะให้ได้ระยะตรงกลางพอดีนะครับ แล้วก็เอาแหวน ประกบนี่ครับใส่เข้าไป แล้วก็ใส่น็อตขันเข้าไปให้แน่นนะครับ ตัวแหวนเนี่ยครับมันจะอัดเข้ากับสายเอ็นเนี่ยไม่ให้หลุดนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปตัดหญ้ากันดู เดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงกันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ เสียงก็เป็นแบบนี้เลย การตัดก็พอใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าสายเอ็นเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับผมต้องใช้สายเล็กกว่านี้สักหน่อยนะครับน่าจะตัดได้ดีกว่าแต่ว่าเวลาเราใส่ สายเอ็นตัดหญ้ากับมอเตอร์แล้วครับมันก็ไม่หลุดนะครับมันแน่นดีเลยเพื่อนๆที่มีเครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะครับอยากใช้สายเอ็นตัดหญ้ามาใส่กับเครื่องไร้สาย ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผมก็ลองทำแบบนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ Promate เนี่ยตัวนี้นะครับมาใช้งานบ้างก็ สามารถกดเข้าไปสั่งในลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอที่จะทิ้งไว้ให้แล้วก็ที่ต้นคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมในคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ